สวัสดีค่ะทุกคนสายฝอนะจ๊ะ คุณติดต่อกับผู้ชายนะคะ คุณมีความต้องการจะมีผู้ชายมาดูแล มาเจือจุนมาเลี้ยงดูนะคะ คุณก็อย่าเลือกผู้ชายที่น่าสงสารน่าสงสารเขาแต่งเรื่องให้คุณสงสาร แล้วคุณก็ต้องควักเงินไปช่วยเหลือเขาโป๊มีวิดีโอคุยไว้แล้วนะเราไม่ใช่สังคมสงเคราะห์นะคะ คุณอย่าไปช่วยเหลือใครนะ คุณนึกเอาแล้วกัน คุณอยากได้คนที่มาดูแลเกื้อหนุนคุณนะคะ แล้วคุณเจอคนที่มีเรื่องราวให้น่าสงสาร ต้องการความช่วยเหลือส่งเงินมาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะใช้คืนให้เธอเป็นหลายๆล้าน แบบนี้ใช่เหรอ ถ้าเขาเริ่มต้นจากการให้คุณต้องควักเงินให้เขาไม่ว่ากรณีใดนะคะ แล้วเป็นเงินที่จำนวนมากมากนะ ซึ่งคุณก็ไม่ได้มีเงินมากมาก ถ้าคุณมีกันนั้นเรื่องของคุณนะ คนที่ไม่มีเนี่ย คุณก็อย่าไปเป็นสังคมสงเคราะห์สงสารสงสารนะ คุณจะตกเป็นเหยื่อง่ายๆเลยนะ ใครที่มาแล้วเป็นแนว คุณพึ่งพาไม่ได้อะคุณก็อย่าติดต่อเสียเวลานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ฉันช่วยเหลือตัวเองได้ รวมไปถึงฉันเป็นเจ้าแม่สายเปย์อันนั้นก็เรื่องของคุณนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>